สุดของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว อย่างที่บอกไปนะคะเรื่องงูยักษ์อนาคอนด้านะคะ เต่า
และนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการ อย่างต่อเนื่อง และเป็นการส่งเสริม ให้ผู้เข้ามาใช้ บริการภายในสวนสัตว์ อาทิเช่น งูอนาคอนดา สล็อตสองนิ้ว เต่าเล็ด แก่ผู้ที่เข้ามาใช้บริการมากยิ่งขึ้น การพัฒนาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวยังคงดำเนินการต่อไป แนวนโยบายและวิสัยทัศน์ขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูป
ขอเสียงปรบมือด้วย สิบรางวัลน้องๆรับเลยนะคะสิบรางวัลค่ะจะเป็นผู้โชคดีสิบรางวัลนี้นะคะที่ห้านะคะ เด็กหญิงณเนี่ยของเรานะคะแล้วก็ได้รับท่านที่สี่ค่ะท่านผู้ช่วย นะคะเดี๋ยวสวนสัตว์เปิดเขียวของเราก็จะมีกิจกรรมอีกโดยเฉพาะ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนกิจกรรมวันสงกรานต์นะคะ
ใครมาพูดอย่างนี้ก็มีผมคนเดียวแหละ ใครมาพูดอย่างนี้ก็มีผม
จ้ารู้แต่ว่าต้องโผล่ไหน
เราจะไป
<laughs>